ตีเสมอได้หรือไม่ตอนนี้ถูกนำไป2-1นะครับทางด้านของนครนนทบุรีนั้นก็ 1-1 นะครับซึ่งขณะนี้ก็เหลือประมาณ1 นาทีเท่านั้นเองครับ แล้วก็ แม่เข้ามาส่องไกลโดย ชาติพิชิตทาซ้ายนะส่ง ระยะนะครับประมาณ10 เมตรนะฮะแล้วลูกนี้ส่งเข้าไปสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยโอ้โหวาบแดนเหนือสุดสยามก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับลูกนี้ทางด้านของนครนนทบุรี ลูกนี้ก็ดูนะครับผู้ตัดสินกระเป๋าให้ทางด้านของนครนนทบุรีและจ่ายบอลกลับมาให้มาเลข8เชิดชัยแล้วก็หาจังหวะครับตอนนี้บุกขึ้นมาหมดนะก็ถือว่านาทีสุดท้ายหมาย3ผู้รักษาประตูกลับมาครับตบบอลกลับมาให้มาเลข7ถ่ายบอลกลับมาอีก3ครับลูกนี้เคาะไปลงมาเวลานั้นกระชับมาลูกนี้เป็นไงต้องทำอะไรสักอย่างเลยครับทางด้านของเทศบาลนครนนทบุรีครับสุกสไลด์บอลออกไปนะครับซึ่งขณะนี้เอาเวลานะครับมาต้องเช็คเวลากันน่าดูทีเดียวเพราะว่าเวลานาทีมีค่าเหลือเกินตอนนี้เวลานั้นมากกว่าช่อง7อีกครับมาถ้าคิดไปแล้วเนี่ยนะช่อง7นาทีละแสนนี่ครับตอนนี้นะถ้าทำได้ลองต้องใครดูครับเป็นไงหมดเวลาครับโอ้โหมาสนุกครับท่านผู้ชม ครับก็ผลปรากฏว่าทางด้านของเทศบาลนครปฐมนะครับก็ชนะทีม เทศบาลนครนนทบุรีไป2-1นี่ครับคือการแข่งขันกีฬามีแพ้มีชนะเป็นธรรมดาครับนักกีฬานั้นก็จับไม้จับมือกันพอแข่งขันเสร็จนี่ครับเยาวชนมาเห็นเนี่ยถือเป็นเสียงใช่ไหมใช่ไหมนี่มาครับนี่ก็คือเสียงครับจากผู้ชมที่เป็นเยาวชนดูเนี่ยนะครับก็นักกีฬาทั้งสองทีมรู้จักกันครับแล้วก็ทักทายผู้ชมถือว่าเป็นสีสันของการแข่งขันครับ